สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับเรามีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาฝากเช่นเคยครับใครกำลังมองหารถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์คุ้มๆนะครับราคาพิเศษที่สำคัญได้เป็นเบาะหนัง วี ไอ พี ด้วยนะครับแนะนำคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด ครับรถใหม่ป้ายแดงล้านสองวันนี้จัดให้เลยครับคุ้มๆราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เบาะ วี ไอ พี นี่เลยครับสวยคุ้มค่าแบบนี้นะครับใครกำลังมองหารถตู้คุ้มๆนะครับโทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับออกรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนี่แหละครับเบอร์โทรด้านล่างโทรเข้ามาเลยนะครับสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปครับคันนี้นะครับได้เป็นโฉมหน้า minor change นะครับโฉมหน้ากันดั้มที่นิยมเรียกกันนะครับไฟหน้าแบบ multi reflector นี่ครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เลยนะครับกระจังหน้าสวยๆโครเมียมสองชั้นนี่นะครับสวยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับสวยเดิมรถหน่วยงานดูแลดีมากๆคันนี้นะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับขาวๆใสๆแบบนี้เลยผิวพรรณสันเหลี่ยมฝากระโปรงนี่ครับสวยๆตรงๆแบบนี้นะครับเดิมๆไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนแน่นอนนะครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A นะครับเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถสวยไปใช้เท่านั้นนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับกระจกข้างนะครับคันนี้ได้พับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับสวยเดิมด้านบริเวณด้านล่างนะครับล้อได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานขอบสิบห้านะครับอย่างอย่างปียี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้นะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับนี่ฮะกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานเลยด้านบนนะครับสวยๆนะครับรางน้ำบริเวณรางน้ำนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้สปอร์ตเมทอาร์คนะครับเรียงตัวสวยๆเป็นจุดแบบนี้หมายความว่าไม่มีการพลิกตะแคงตัวรถนะครับทุกคันเราคัดแล้วคัดอีกนะครับคัดเกรด A เท่านั้นรถสวยรถเดิมนะครับหาได้ที่วินรถตู้นี่แหละครับคุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับได้เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับเบาะหนัง วี ไอ พี เรียบร้อยเลยเนี่ยครับสวยๆขาวๆปิ๊งๆแบบนี้ตึงๆไม่ยุบไม่ขาดม่านข้างติดมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะครับแผงข้างสวยๆเนี่ยครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ นะฮะ ด้านล่างก็จะมีเป็นที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีมาให้นะครับครบๆเลย บริเวณเนี่ยครับซอกหน้าสวยๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไข ไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆ นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับเรียงตัวกันมาแบบนี้เนี่ยครับสวยกริบๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะครับคุ้มค่าแน่นอน นี่นะฮะสีข้างๆนะครับขอบประตูสวยๆเดิมๆเป็นสีเมทัลลิก นี่ฮะไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยฮะหูกรอนนะครับ สวยๆเดิมๆ ไม่มีแงะแกะเกาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยฮะได้มีสปอร์ตเมทอาร์นะครับเรียงตัวสวยๆ ตรงนี้สีดีมากนะครับ สีเนียนกริบเลย สวยมาก นะฮะเบาะสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาด ตัวเครื่องนะครับนี่ฮะเครื่องยนต์แห้งๆ ใสๆ สวยๆ กริบๆ แบบนี้ นี่แหละฮะใครหาอยู่นะครับ รถสวยรถเดิม สภาพเกรด A นี่เลยครับ ต้องแบบนี้นะครับ แห้งๆ สวยๆ marking ต่างๆ ยังอยู่ ใช้งานน้อยมาก คันนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ นี่ฮะสวยๆ กริบๆ เลย โอ้โห marking ต่างๆ ยังอยู่ครบๆ นะครับ แบตเตอรี่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้แผ่นเพลทชัดเจนนะครับ ผลิตเดือน พฤษภานะครับ พฤษภาปี ปี สิบแปด นะครับ พฤษภาปี สิบแปด จัดไปเลยนะครับ สวยคุ้มค่าแบบนี้ คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆ นี่ฮะกริบๆ แบบนี้เลยนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ข้อดีคือเช็คระยะไป เอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปไม่ต้องซ่อมครับ นี่ฮะ เอาไปใช้อย่างเดียว คันนี้ได้เป็นเบาะนะครับ สามแถว เก้า ที่นั่งนี่ครับ วี ไอ พี ตัวใหญ่ แบบนี้เลย นี่ฮะ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เดินทางกับครอบครัวก็ได้นะครับ ทำทัวร์รับส่งนะครับ ผู้โดยสารต่างๆว่ากันไปนักท่องเที่ยวนะครับนี่ฮะ สวยๆ คุ้มๆ headroom สะอาดๆนะครับ tag service ด้านข้างยังอยู่เลย นี่แหละฮะ รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ดีแบบนี้นี่เอง เอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปไม่ต้องซ่อม วินรถตู้ขายแต่รถตู้สวย ไม่มีรถตู้วิ่งคิว ไม่มีรถตู้สาธารณะ ไม่มีรถตู้ทำทัวร์ต่างๆ ที่เรียกว่าใช้งานหนักๆ สี่ห้าแสนโล อย่างนั้นเราไม่เอามาขายเลยนะครับ รถติดแก๊สไม่เอามาขาย รถป้ายเหลืองเราไม่เอามาขายเลยนะครับ คันนี้จะเป็นรถป้ายฟ้าหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์เท่านั้น นี่นะครับ เอาไปใช้กันนะครับ ใครสนใจโทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ นี่ฮะ เอาสวยๆไปใช้แบบนี้เลย ชายบันไดสวยๆเนี่ยฮะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ใช้งานน้อยมากนะครับ น็อตด้านล่างไม่มีขันไม่มีไขนะครับ ไล่เรียงกันมาหูกรอน นี่ครับ สวยเดิมเลย สวยเดิมเลยสปอร์ตเมทอาร์คเนี่ยเห็นไหมเป็นจุดเป็นจุดสวยๆแบบนี้นะครับ โอ้โห คันนี้ใครหาอยู่นะครับ รับประกันความคุ้มค่าเลย นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างประตูนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับ ชัดเจนนี่ฮะ ชัดเจนเลยนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน ใครหาอยู่คุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับ ติดม่านให้รอบคันด้วย ด้านหลังนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ไฟท้าย two-tone นะครับ กระจกไล่ฝ้า กระจกช่วยมองหลัง ใบปัดน้ำฝน ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่สวยๆครบๆเลย ทะเบียน สองแปดแปดสาม นะครับ ใครชอบเลขนี้มาเลยครับ คันนี้คุ้มค่า ปกตินะครับ ถ้าเป็นปี สิบแปด เบาะหนังราคา แปดแสน กว่า คันนี้คุ้มๆครับนะครับ เลขไมล์แสนกว่าก็จริง แต่ว่าราคาประหยัดนะครับ ประหยัดไปหลายหมื่นเลย เกือบเกือบแสน คันนี้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปใช้กันครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ รางน้ำด้านบนสวยๆนะครับ เรียงตัวสวยๆ ยาวๆ เดิมๆ แบบนี้ เนี่ยฮะ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับเนี่ยฮะ ตรงสปอร์ตเบนอาร์เห็นไหมฮะ เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดแบบนี้ เนี่ยครับ รีวิว ให้ดูกันชัดเจนนะครับ ตรงบริเวณรอยอาร์ค รอยเชื่อม ด้านข้างสวยๆ เนี่ยครับ เดิมๆ ต้องแบบนี้ นะครับ สังเกตชัดเจนเลย ผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆตรงๆ ไม่มีดุ้งไม่มีโดนนะครับนี่ฮะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ เราคัดแล้วคัดอีกคัดเกรด สภาพเกรด A มาเลย นะครับ คุ้มค่าแน่นอน ดูภายในกันนะครับ เนี่ยฮะสวยๆนะครับ แผงข้างใสๆกริบๆเลย นะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบาน เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกที่วางแก้วน้ำชุดลำโพง มาครบๆเลย ซอกหน้าสวยๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไข ไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะบริเวณขอบประตูสวยๆ เดิมๆแบบนี้ ใครหาอยู่นะครับนี่ฮะคุ้มค่าแน่นอน นะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับอยู่ สวยๆไม่มีแงะแกะเก่านะครับหูกรอนสวยๆเดิมๆ ด้านข้างนะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับขึ้นลงนะครับคนขับขึ้นลงตรงนี้นะครับเป็นธรรมชาติ แต่ไม่มีพ่นสีสัตว์ทับแต่อย่างใดนะครับ ไปตามนี้สวยๆเดิมๆนะครับโชว์ให้เห็นนะครับเนี่ยฮะด้วยความจริงใจนะครับรถสวยรถเดิมดูง่ายนะครับรถสวยรถเดิมดูง่ายคันนี้เลขไมล์แสนแปดนะครับเลขไมล์แสนแปด นี่ฮะ ภายในนะครับพวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานเลยหุ้มด้วยยูริเทนนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้คันนี้นะครับเลขไมล์แสนแปดนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณแปดสิบโลเท่านั้นเองนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้คุ้มค่านะครับ service ใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะสวยๆคุ้มๆแบบนี้เอาไปใช้กันนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆชุดแอร์แบ็กนะครับใช้งานได้ปกติคู่มือต่างๆนะครับเอกสารคู่มือต่างๆอยู่ครบๆเลย ชุดเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงมาตรฐานติดติดตั้งมาจากศูนย์มาให้เลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆให้สองใบ นะครับ แอร์ manual ปรับได้สี่ระดับนะครับควบคุมไฟควบคุมแอร์ด้านหลัง นะครับ power outlet มีให้ตรงนี้ที่เขี่ยบุหรี่จัดไปนะครับตรงนี้เบรกมือมาตรฐานก้านดึงเกียร์ manual ห้า speed นะครับความคุ้มค่าความประหยัดความทนทานว่ากันไปนะครับตรงนี้สวยๆคุ้มๆแบบนี้เลยอุปกรณ์ส่วนควบนะครับด้านบนไฟส่องสว่างม่านบังแดดต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติ สวยๆคุ้มๆแบบนี้นี่เลยฮะเอาไปใช้กันครับ คันนี้นะครับ สำหรับเดินทางครอบครัวนะฮะเดินทางครอบครัวหรือทำทัวร์อะไรต่างๆว่ากันไปเลยนะครับเก้าที่นั่งเบาะตัวใหญ่สวยๆตึงๆแบบนี้นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยราคาปกตินะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในคลิปนี้เอาส่วนลดไปเลย สองหมื่น นะครับเหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่ฮะเอารถตู้สวยๆคุ้มๆไปใช้กันแบบนี้นะครับใครหาอยู่รับประกันความคุ้มเลยเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากันครับ นี่ครับบริเวณชุดหน้านะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับชุดแม่ปั๊มเบรกเนี่ยนะครับตัว marking ต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้นะครับท่อนะครับนิ่มๆไม่กรอบไม่แตกไม่มีหยดไม่มีเยิ้มสวยเดิมแน่นอนนะครับแก้มหน้าสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขซอกในนะครับซีลซิลิโคนสวยเดิมโรงงานเลยแบบนี้นี่เลยครับรถสวยเกรด A นะครับสภาพเกรด A ชุดอินเตอร์นะครับไม่มีล้มแผงอินเตอร์ไม่ล้มนะครับโลโก้ serial number ต่างๆยังอยู่เลยสติ๊กเกอร์มอกบริเวณ body นะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนแน่นอนนะครับชุดน้ำยาต่างๆนะครับหม้อพักต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับไฟขาวๆใสๆไม่แตกไม่ร้าว เนี่ยฮะแก้มหน้าสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยซอกในสวยมากนะครับสวยเดิมแบบนี้นี่เลยฮะรถเกรด A นะครับสภาพเกรด A ต้องแบบนี้นะครับซื้อรถกับวินรถตู้เอารถตู้สวยๆไปใช้กันครับรับประกันความคุ้มค่าเลย สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถตู้สวยๆคุ้มๆไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะได้เบาะ VIP ด้วย TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับคันนี้ที่ปีสิบแปดเลยเลขไมล์แสนแปดนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณแปดสิบโลเท่านั้นเองป้ายแดงล้านสองแน่นอนครับวันนี้จัดให้คุ้มๆครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับออกรถกับวินรถตู้นะครับเนี่ยฮะเอารถตู้สวยๆไปใช้กันมีให้เลือกมากกว่าหกสิบคัน เข้ามาช้อปปิ้งได้เลยเข้ามาดูได้เลยอยากได้แบบไหนอย่างไรนะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ